Relax and take notes while I take totes of the marijuana smoke. Throw you in a choke, gun smoke, gun smoke. Biggie Smalls for mayor, the rap slayer, the hooker layer. Motherfucker, say your prayers.
โอเคนะครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ร้อยโลบุรีรัมย์ของเรานะครับ ซึ่งวันนี้เราอยู่ที่บ้านพี่ถอกของเรานั่นเองก็คือ วันนี้เหมือนมาตรวจงานว่ะก็คือ แกทำรถคันไหนไปนะครับ อย่าเฮาถ่ายคลิปอยู่อีหมาจังไร คือหยอกหยอกหยอกเดี๋ยวเจ้าของบ้านเขานะ คือวันนี้นะครับเราจะมา ตรวจงานนะครับ ผมก็ไม่เชิงว่าตรวจงานหรอกคือพี่โอมทำรถคันไหนไป ผมก็ต้องมาดูให้อีกทีนะครับ ว่าเป็นยังไงเนาะน้องๆหลายๆ คนก็อยากจะรู้แล้วว่ารถแกมีคันไหนที่เอากลับมาแล้วมั้งนะครับ ผมมา พาเข้ามาดูกัน โอเคนะครับ นี่น้องๆคันนี้เป็น ถ้าถามว่ามันคือรุ่นอะไรที่จริงจะทำเป็นแวน open นะครับ แต่ว่า พี่ว่าทรงมันไม่ได้ว่ะจริงว่าไหม แฮนด์นะครับ พี่ ต้องเอาขึ้นอีกนะครับ ผมทรงแวน open มันไม่ใช่อันนี้นะครับ อันนี้มันจะเป็นทรงสูบนอนไปแล้วนะครับ ผมซึ่งเครื่องก็ ฟังเสียงติดเครื่องแล้วแต่ว่าอันนี้ไม่ติดหรอก ไม่มีน้ำมัน พี่ฟังจากเสียงติดเครื่องแล้วนะครับ น้องๆมัน แปลกๆว่ะ มันยังไม่ใช่นะครับผมเดี๋ยว ใครอยากให้พี่โอมทำ แวน open เนี่ยทำเป็นลูกอะไรดี คือลูกใหญ่ไปเลยไหมสัก70อย่างนี้ไหม เองว่าคือไหมวะ
วัยรุ่นหัวสั่นจะตายเอาเลย
เด็กไม่ค่อย เอาทำให้หัวสั่นทีนี่
ให้เหลือพี่
ก็คือน้องๆดูทรงนะครับ ผมพี่จะบอกว่า มันไม่ใช่ทรงที่พี่คิดไว้นะครับผมก็ถ้าพูดตรงๆว่าอาจจะจัดทรงผิดมานิดหนึ่งแต่ว่าแผงคออะไรได้หมดแล้วแหละ ที่จริงแวน open มันจะต้องเป็นรถที่แบบว่า ยังไงวะ แวน open มันจะต้องเป็นรถแบบว่า ยี่พูดไม่ได้นะครับ มันต้องอีกทรงหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวให้พี่โอมซื้อแฮนด์เปลี่ยนใหม่แล้วก็เดี๋ยวจัดชุดบนใหม่นะครับ คืออันนี้มันจะเป็นทรงสูบนอน6ชัก5มาก่อนหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดนะครับผมเป็นรุ่นแข่งที่มันเคยมีนะครับผมแต่อยู่นี่รถเยอะโคตรๆบอกเลยนี่ แล้วก็เดี๋ยวพามาดูเซอร์ด้วยเซอร์จากที่แฮนด์หักนะครับน้องๆตอนนี้เปลี่ยนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่ก็ไป แต่ซื้อมาแล้วยังไม่ได้เบิกเลยนะครับ บอกเลย คือนี่ จัดเป็นแฮนด์ใหม่แล้วก็เป็น SRX เหมือนเดิมนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะขโมยไป จัดสภาพใหม่นะครับผมก็ ถามว่ารถทั้งบ้านมีคันไหนหล่อมั่งพี่จะบอกให้นะครับ มี1คัน2คันกระแดดเขียวนุ่น มีแค่นี้นะครับน้องๆที่ถูกชะตาพี่นะครับ ส่วน125คันนี้ก็ไม่ใช่เงินตัวเองเนาะจะพูดมากก็ไม่ได้ เดี๋ยวเด็กน้อยก็จะคอมเมนต์ว่า เงินก็ไม่ใช่เงินมึง ไปขิงเขาทำไมอย่างงู้นนี่ก็คือ พี่ก็อยากให้แกมีอะไรแบบว่าทรงแบบจับจ้าบดีๆหล่อๆอันนี้นะครับ ก็เดี๋ยว พี่จะพา จัดใหม่เพิ่มใหม่ก็คือทรงมันเริ่มจะมาแล้วแต่มันยังไม่ได้ก็คือเกียร์โยงก็ยังไม่ได้นะครับผมน้องๆก็โอ้โหทำไม มันยังไม่ได้วะเดี๋ยวจัดทรงใหม่ทรงนี้มันยังไม่ค่อยได้นะครับผมดู แวน open มันไม่ใช่ทรงนี้คือทรงที่พี่บอกแกคือให้แกทำเป็นแวน open นะครับแต่ว่า อันนี้ทรงรถมันจะเป็นสูบนอนมาก่อนแล้วก็นี่ แดดเขียวคันนี้ก็เดี๋ยวพี่จะเอาไป ไล่น็อตไล่อะไรใหม่นะครับก็เดี๋ยว รอดูน้องๆก็รอดูนะครับว่าน็อตที่พี่บอกว่าพี่ทำกัน มันเป็นยังไงนะครับผมคือพี่ทำน็อต แบรนด์ TCR นะครับผมไม่ใช่แบรนด์ตัวเองหรอกคือเป็นของเพื่อนพี่นะครับแต่ว่า หัวเดียวไม่รุ่งนะครับต้องหลายๆหัวนะครับผมซึ่ง เราทำได้ทุกอย่างเลยสาระคือทำได้หลายอย่างมากคนเรานี่พี่บอกเลยนะครับถ้ามีเครื่อง CNC แล้วหัว เขารู้อยู่แล้วเพื่อนพี่มันหัวมันก้าวไกลมากเลยนะครับกับการแบบทำน็อตไม่ใช่ทำแค่น็อตดิสามารถแบบทำฝาสูบเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาลองฝาสูบแดดกันด้วยนะครับตอนแรกมีแค่ฝา KR นะครับก็ถ้าเครื่องมันว่างนะครับยังไม่ได้ทำอะไรก็เดี๋ยวจะมาทำฝาสูบเล่นกันด้วยแล้ว ฝาจานโซ่125แล้วก็ฝาวาล์ว พี่ว่าจะทำเป็นชื่อตัวเองนะครับน้องๆก็ถ้าเราไปเอาของคนอื่นมันก็มีเยอะแยะเกินแล้วเนาะ WY ลายกัญชาอะไรงูนี้มันเยอะมากเลยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวพี่จะทำเป็น100 โลบุรีรัมย์เลยของตัวเองก็เดี๋ยวรอดูก่อนนะครับว่ามันยากไหมคือพี่จะลองทำเองเลยนะครับน้องๆพี่ก็ไม่เคยแบบกึ่งไม่เคยอะไรอย่างนี้เลยนะเดี๋ยวเราจะมาลองดูกันนะครับว่ามันยากไหมบางคนบอกว่าเอ้ยมีเครื่อง CNC มันก็ง่ายแค่เขียน ก็ได้แล้ว ไม่จริงนะครับไปลองดูนะครับใครที่คิดว่าเซียนนะครับผมสำหรับคนทั่วไปนะไม่ใช่แบบช่างแบบที่เคยทำอยู่แล้วนะ บางคนมองด้วยตาเปล่าว่า เฮ้ยมันง่ายมากเลยพิมพ์ภาษาเข้าไปแล้วมันจะเป็นรอยอย่างนั้นเลยโอ้โหมันไม่ใช่แค่นั้นนะครับน้องๆพี่จะบอกว่า มีทั้งตัวเลขมีทั้งอะไรบอกเลยต้องวัดจุดนู่นนี่นั่นตรงเป๊ะคือพี่อาจจะทำเสียไปหลายอันก็เดี๋ยวรอดูกันนะครับว่าถ้าฝาพี่เสร็จแล้วมันจะรอมันของคนอื่นไหมก็เดี๋ยวพาทำดูกันนะครับแต่ว่า นี่ ก็เห็นว่าวัยรุ่นหัวสั่นเอาไปขี่ก็เดี๋ยวจะไล่เซ็ตรถให้ใหม่อีกนะครับผมก็คือคันเนี้ย รออยู่นะ เปรียบเทียบคันนี้คันนั้นคันนี้รอกว่าเยอะเลยเพราะว่าคันนั้นต้องจัดทรงอีกเยอะนะครับสำหรับไอ้แวน open นี่ มันไม่ใช่ทรงแวน open ที่ต้องการเลยนะครับความจริงทรงที่ต้องการมันแบบ อีกทรงหนึ่งนะครับน้องๆก็คือถ้าน้องๆเข้าใจคำว่าแวน open น้องๆก็จะรู้เลยว่ามันเป็นยังไงเนาะสำหรับแวน open ก็คือ เดี๋ยวจะพาเอาไปจัดการใหม่แล้วก็นี่ วันนั้นนะครับไล่ X Max กันไปนะครับน้องๆก็คือ ผมไปนั่งอ่านคอมเมนต์นะครับพี่จะเอาความจริงนะครับที่จริงช่างอันนี่เขาไล่รถแรงมากเลยนะแต่ว่า วันนั้นพี่จะบอกว่าสไลด์หลังก็ยังไม่ได้ถอด คือไอ้สปริงคลัตช์อะไรก็ยังไม่ได้เปลี่ยนกระโหลกก็ยังไม่ได้เปลี่ยนเม็ดก็ยังไม่ได้เปลี่ยนไม่มีเม็ดไหลแต่ว่ารถแค่ใส่แคมกับเปลี่ยนเรือนไปแล้ววิ่งจมไม้นะครับวันนั้นโอ้โหก็ถือว่าแรงนะครับผมแต่พี่จะบอกว่าความจริงมันแรงได้กว่านั้นอีกเยอะ อีกเยอะมากๆเลยแต่ว่าวันนั้นช่างเครื่องมือเขาไม่ครบเฉยๆไงคือมาบ้านที่พี่โอมก็เครื่องมืออยู่นี่ก็เหมือนจะครบนะครับแต่ว่าไม่ครบนะครับน้องๆที่เห็นอยู่นั่น พี่จะบอกว่าเหลืออีกเยอะขาดอีกเยอะก็คือวันนั้นถอดของไม่ได้เยอะนะครับบางคนบอกว่าเอ้ยทำไม เอา เฮ้ยอะไรเด็กนี่ ไม่ไปเรียนเฮ้ยฟันหน้าไปไหน
ไปบ้าน
ฮะบ้านไหนเอ้ยฟันหลอเหมือนกันเลย นี่ฟันหลออย่ายิงฟันดิมันยิงฟันดิเอ้ยสุดว่ะเอ้ยแต่นี่ฟันมันงอกนะครับผมโตแล้วมันไม่งอกต้องไปเจาะรากฝังฟันอีกนะครับผม ก็คือ พี่จะบอกว่า เดี๋ยวเราจัดใหม่นะครับผมว่า มันเหลืออีกเยอะไหม เนี่ยเดี๋ยวพี่ทำเนี่ยน้องๆแฮนด์มันต้องเปลี่ยนจริงๆนะครับมันไม่ได้จริงๆครับอันนี้ คือ มันไม่ได้จริงว่ะเองว่าไหมมันขาดอะไรอีกเยอะเนาะ เอ้ยของโอ้ น้องๆครับนี่พี่ติดเครื่องแหละเสียงเครื่องแม่งน่ารักเลยเหมือนรถเดิมเอามาใส่ท่อเลยก็คือ แบบเหมือนจับเครื่องวางแล้วติดเครื่องเฉยๆก่อนนะครับที่จริงมันต้องไม่ใช่เสียงนี้ ด้วย รถมีกล่องมีอะไรทุกอย่างอย่างโหดเลยนะครับผมแต่เสียงแม่งน่ารักเกินด้วย ดับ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  นี่แหละครับน้องๆพี่ถึงบอกว่า น้องๆเคยมีคนคอมเมนต์เข้ามาบอกเฮ้ยพี่เอารถไปให้เบาหวานเปียกจัดสภาพดีกว่าอย่างงี้คือความจริงความคิดแกก็ไม่เหมือนคนอื่นเลยครับผมแกคิดอะไรแปลกๆให้แกทำไปก่อน แล้วเดี๋ยว เรามายุแกเปลี่ยนดูกันนะครับผมแกก็คงจะอยากได้ มันขี่ไม่ได้หรอกสภาพนี้พี่จะบอกเลยรถมันขี่ยากมากเลยนะครับผมสำหรับรถที่ต้องใช้เครื่องแรงๆแต่ถ้าใส่เครื่องอย่างนี้ขี่ไปเถอะขี่อย่างนี้พี่ก็ไม่กลัวหรอกครับแต่ถ้าโดนเครื่องแรงๆไปนะครับสภาพนี้บอกเลยมันขี่ยากมากนะความจริงรถแวนโอเพนเดี๋ยวพี่จะขึ้นรูปให้ดูนะครับหลายๆรูปเลยรูปรถคนอื่นที่พี่ไปก๊อปเข้ามานะครับผมก็เครดิต Google นะครับผมพี่ก็ไม่รู้จะเครดิตใครคือรถใครมั่งก็ไม่รู้เยอะแยะ คือมันนี่มันต้องเป็นอย่างนี้แหละครับผมแบบที่พี่ขึ้นรูปให้ดูเนี่ยแวนโอเพนมันต้องเป็นทรงอย่างนี้ อันนี้ เกือบจะเป็นสูบนอนโอเพนหรือเปล่าวะเอ้ยไม่ใช่
60%
สูบนอน6จาก5ก็คือไม่ไหวว่ะอันนี้ถือว่ามาได้สัก 60% แต่ว่าเครื่องไม่ได้เครื่องนี้ไม่ได้แน่นอนนะครับน้องๆก็คือเดี๋ยวต้องจัดใหม่อันนี้แม่ง เครื่องรถวิบากแกหรือเปล่าวะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับน้องๆแต่ว่าเครื่องนี้ยังไม่ได้เดี๋ยวเรายุแกทำเป็นสัก ลูก 72ชักสัก9มิลพอแล้วนะครับผมก็อย่าไปทำโหดมากเราทำลูกใหญ่มากไม่ได้นะครับเอ้ย72ก็ใหญ่อยู่นะทำ69ชัก9ชัก7พอแล้ว คือทำเป็นรถให้มันขี่ได้ดีๆนะครับแบบขอเสียงเล้าๆกว่านี้หน่อยอันนี้เสียงมัน ไม่ได้เลยว่ะน้องๆก็เดี๋ยวจัดใหม่นะครับผมก็เดี๋ยวยุแกก่อน ส่วนซื้อก็เดี๋ยวจะ เอาไปทำหูหิ้วเครื่องใหม่นะครับ เดี๋ยวน้องๆพี่จะเอา X-Max ไปหมอบนะครับผมก็น้องๆถ้าอยากดูคลิป X-Max หมอบก็ลองคอมเมนต์กันมานะครับแต่ว่าเดี๋ยวช่างเขาจะมาไล่ให้อีกทีหนึ่งนะครับพี่จะบอกว่า หลายคนที่บอกว่ารถไล่ได้แค่นี้หรออะไรเงี้ยความจริงช่างเขาไล่ได้แรงมากกว่านี้อีกนะครับแต่ว่าวันนั้นเครื่องมือเขาไม่ครบนะครับผม คือแค่ใส่แคม กะเปลี่ยนเรือน แค่นั้นแหละจากรถวิ่งอยู่ประมาณ150 160แบบ X-Max เดิมๆขึ้นมาแบบจมทีก็งงเหมือนกันนะครับมันแรงมากเลยนะครับถ้า GPS ผมเดามาน่าจะมี สัก170ได้เลยนะวันนั้นนะแต่ว่ามันเป็น170ที่ขึ้นช้าคือถ้าช่างเขาเครื่องมือครบนี่ จากสมมติอันนั้นโลหนึ่งใช่ไหม170ก็จะเหลืออยู่ประมาณ600เมตร170อย่างเงี้ยอันนี้ผมพูดแบบคร่าวๆนะครับผมไม่ใช่ว่าแบบ โลหนึ่ง170จริงหรออะไรเงี้ยคือผมพูดแบบคร่าวๆให้ฟังว่ามันจะเป็นประมาณอย่างนี้สำหรับการลดเม็ดทดเม็ดเพิ่มสปริงเปลี่ยนกะโหลกอะไรเงี้ยคือมันจะช่วยกันได้อย่างนั้นเลยนะครับผมก็เดี๋ยวรอติดตามชมนะครับน้องๆก็ลองคอมเมนต์มาว่าจะให้พี่ยุแกทำอะไรมั่งกับรถคันนี้ แล้วก็ ใครอยากดู X Max หมอบก็คอมเมนต์มาเดี๋ยวพี่จะจัดให้ตามคำขอของน้องๆนะครับผมก็อย่าลืมใครที่รับชมคลิปอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยสำหรับวันนี้พี่โอมไม่อยู่บ้านออกไปถ่ายคลิปวันนี้บุกเข้ามาเฉยๆอยากฟังเสียงซื้อว่ะเดี๋ยวฟังเสียงซื้อได้ไหมวะมีน้ำมันไหมนี่
มีพี่
เขาติดเครื่องกันยังวะคันนี้
ติดแล้วพี่
ชัวร์ไหม
ชัวร์
เดี๋ยวเสียบสายน้ำมันก่อน รถคันนี้ต้องเสียบสายน้ำมันด้วยนะครับน้องๆ ขโมยติดเครื่องขโมยติดเครื่อง ติดไหมวะ โอ้ไม่ติดนะครับน้องๆพี่ลืมมอง คาบูเขาอุดกระดาษไว้นะครับน้องๆโอ้ฟาวเลยโคตรเลยไง บอกเอ้ย ไม่ต้องไปเอาของแกออกหรอกเดี๋ยว เรารอเอาไปขี่เล่นดีๆเลยดีกว่า คือถ้าติดเครื่องเฉยๆก็เบิ้ลไม่ได้นะครับน้องๆน้องก็นอนนะครับตอนนี้เด็กน้อยเยอะอยู่นี่ เหมือนศูนย์รับเลี้ยงเด็กเลยว่ะอยู่นี่ ไปเดี๋ยวเราค่อยขโมยไปขี่กันวันหลังดีกว่าแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับไป แล้วเจอกัน
Relax and take notes while I take tokes of the marijuana smoke. Throw you in the choke, gun smoke, gun smoke. Biggie Smalls for mayor, the rap slayer, the hooker layer. Motherfucker, say your prayers.